พาพี่น้องที่เคารพนะครับมาชม หลังพระสมเด็จวัดระฆังหลังเงินล้านนะ หลังแบบนี้เป็นหลังที่โอ้อลังการมากเลยพี่น้องครับ สุดๆเลย เราดูภาพรวมก่อนนะแล้วค่อยไปอธิบายกันนี่ครับนี่ อลังการจริงๆ อือหือ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะนี่ครับสุดจะบรรยายเห็นไหมครับ หลังเงินล้านเลย ให้ดูภาพรวมก่อนว่าสวยขนาดไหนนะพี่น้อง กล้องโคตรชัดเลยนะพี่น้อง เนาะ นี่ สวยงามมาก เราว่าหลังเงินล้านนะมาดูหน้าหน้าก็ไม่แพ้กันนะพี่น้องครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นแตกลายงา เป็นพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มเห็นไหมครับเกศจรดซุ้มคือนี่ ถ้าทะลุซุ้มคือพาดขึ้นมานี่นี่จรดซุ้มนะครับ นี่ฮะเอียงซ้ายนิดหนึ่งใบหน้า เอียงไปทางขวานะครับหันหน้าไปทางขวานิดน้อย หน่อยๆนะครับทำให้หูซ้ายชัดมีเส้นคอ องค์นี้จะเป็นอก วี เอวผายอก วี เอวผายก็คือผายออกอย่างนี้นะพี่น้อง แล้วก็ลากลงมานะครับแขนซ้ายทิ้งดิ่งลงมา ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาไม่เหมือนกันนะพี่น้องดูดีนะ ไหล่ขวานี่จะ ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเนื้อไหล่มากกว่าแต่ไหล่ซ้ายจะปาดกิ่วเห็นไหมครับไหล่ซ้ายจะปาดกิ่ว นี่ปาดกิ่ว แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา มีเส้นพาด นี่ฮะมาตรงบริเวณเข่านี้นะพี่น้อง นี่ฮะ การวางแขน ฝั่งนี้จะทิ้งลงมาแล้วก็ตวัดโค้งมานิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ขาซ้ายโผล่ลางๆนะครับองค์นี้มีเส้นพาทิพย์ด้วยเห็นไหมครับเส้นพาทิพย์ลางๆนี่ครับเส้นพาทิพย์ นี่ครับเส้นพาทิพย์ลางๆสวยงามนะฮะเนื้อเกินบริเวณนี้จะเป็นบริเวณเนื้อที่มีเนื้อพอกเกินสูงนะครับบริเวณนี้จะ ไม่มีเนื้อเกินแล้วก็ ระยะห่าง จากเข่าลงมาที่ฐานหมอนตรงนี้จะกว้าง แต่ตรงนี้จะแคบกว่านะฮะ ฐานหมอนก็สวยงามขนานกับ ขา ฐานสิงห์ สวยงามมากพิมพ์นี้ก็จะเป็นสันชัดเจนเลยนะตรงสันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะชัดนะครับเนี่ยฐานนี้ เนี่ยฝั่งนี้ถ้าเราดูดีมันก็จะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเชิดขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ ระยะห่างจาก หัวฐานมาเส้นซุ้มนี้จะแคบ แต่ฝั่งนี้จะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับระยะห่างนี่กว้างกว่าเล็กน้อย นะฮะ ฐานชั้นล่าง นะฮะ แหลมเข้ามุมนะฮะแหลมเข้ามุมฝั่งขวาแล้วก็ถ้าวัดอย่างนี้นะครับฝั่งนี้มันจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยเห็นไหมครับมันจะสูงขึ้นเล็กน้อย เล็กนิดหนึ่งสูงขึ้นเล็กน้อย ฝั่งนี้จะค่อนข้างป้านมนนะครับ ร่องนี้จะ ลึกคมเป็นสันเลยนะฮะลึกคมมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเห็นไหม เป็นลักษณะการแตกลายงาโอ้โห สวยงามมากให้ดูชัดๆให้ดูเนื้อชัดๆพี่น้องเห็นไหมครับ นี่เอาใกล้ๆให้พี่น้องได้เห็นเนื้อชัดๆเลย นี่เห็นไหมครับลักษณะการแตกลายงาแตกลายงาพระสมเด็จเนี่ยถ้าแตกสมบูรณ์แบบก็ต้อง เป็นการแตกข้างในอย่างนี้แหละครับปากไม่อ้านะครับแตกข้างในเหมือนเหมือนชามสังคโลก แตกจากข้างในเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสวยงามไหมครับ สวยมากเลยนะฮะทุกมิติเลยเห็นไหมครับเนี่ยดูเนื้อชัดๆเห็นไหม ไม่ต้องรีบร้อนนะครับดูสบายๆนะครับดูเนื้อชัดๆเห็นไหมครับ นี่นี่คือ นี่ครับเกศจรดซุ้มก็จะเอียงนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ โอ้โหผิวพรรณเนื้อหานั้นถือว่า กินใจเลยนะพี่น้องครับละลายหัวใจไม่ใช่กินใจละลายหัวใจเลยนี่ เห็นไหมครับดูเนื้อสิครับนี่ฮะ สวยงามมากเลย นี่ อยู่ในเลี่ยมอย่างนี้นะครับไม่แกะนะครับแต่แกะแล้วกลัวพระจะ เสียหายได้นะครับมาอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่คือความงดงาม ด้านหน้านะครับ จะ <coughs> เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ฐานชั้นล่างดูเนื้อพระสิครับโอ้โห ดูความสวย ดูความงดงาม เนี่ย <coughs> ไฮไลท์อยู่ที่หลังนี่ครับ หลังองค์นี้ถือว่าเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังอะไรอะ หลังแบบละลายหัวใจเลยอะอะอะไรเนี่ยไม่ชัดโฟกัสไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องครับเอาโฟกัสเป็นนะ โอเคชัดแล้วนี่ครับเห็นไหม อ่าชัดแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับหลังละลายหัวใจเป็นไงครับ มีปริแยกเกือบครบสี่มุมปริแยกสามมุมเลย มุมที่หนึ่ง มุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่เนี่ยไม่ได้ปริแยก แต่ว่าเราเจอสามมุมก็โอ้โหเหลือกินแล้วปริแยกแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเราดูดูเนื้อพระ ดูความสวยของการปริแยกเห็นไหมครับ ดูลักษณะความสวยของการปริแยก ที่เป็นธรรมชาติมากๆถ้าเจอแบบนี้นะโอ้โหพี่น้องเนี่ยนี่คือการปริแยกเงินล้านเลยนะพี่น้อง นี่ครับ ให้โฟกัส ให้โฟกัสดีๆหน่อยนะฮะ ให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับปริแยกด้านล่างปริแยกด้านข้างด้วย นี่ครับการปริแยก ขยายนิดโอเค โอ้โหมุมนี้ชัดมากนี่ครับ โอ้โหเห็นเนื้อหาชัดเจนด้วยการปริแยกชัดเจนด้วยนี่ไหมครับ ชัดมากเนาะพี่น้องครับชัดมากๆเลยนี่ครับ นี่ครับเนื้อหาก็ชัดนี่ครับ โอ้โห อลังการมากเห็นไหมครับนี่คือความงดงาม ที่หาใดเปรียบไม่ได้นี่นะครับที่มาของจักรพรรดิพระเครื่องเนี่ย ลงตัวมวลสารต่างๆมวลสารสวยงามมากเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดดำนะฮะเห็นไหมฮะ ความหนึบความนุ่มความงดงามของเนื้อพระ โอ้โหสุดจะบรรยายมีกรวดเทาด้วยตรงนี้เห็นไหมครับนี่ฮะ การปริการแยก สุดจะบรรยายจริงๆเนาะพี่น้องนี่เลยครับนี่คือ มรดกแผ่นดินไทยนะครับ ล้ำค่ามากสวยงามมาก นี่ครับสภาพเดิมๆนะถ้าเราถ้าเลี่ยมอย่างนี้ถ้าเราไม่แกะมันก็จะอยู่เนี่ยคงสภาพอย่างนี้นะครับ ตลอดไปนะครับ นี่เห็นไหมครับความสวยงามความเป็นธรรมชาติ พี่น้องดูสิครับว่าสวยขนาดไหน พยายามทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็นความงดงามนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยงามมากครับสวยงามมากๆครับนี่คือ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะเกศจรดซุ้มนะครับพี่น้องครับเกศจรดซุ้มหลังแบบ หลังเงินล้านเลยนะเนี่ยปริแยก หน้าก็แบบ แตกลายงาเงินล้านเลยก็ว่าได้นะพี่น้องนะสวยงามมากๆครับผม